รบกวนมองกล้องตรงกลางนะคะ The camera in the middle, please. The camera in the middle, please.
ผมเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีคณะทูตานุทูต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัดมหาชน ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานเปิดงาน โครงการเปิดโครงการ Phenix ศูนย์กลางด้านอาหารครบวงจรระดับโลกที่รวบรวมผู้ประกอบการและผู้บริโภคในอุตสาหกรรมอาหาร จากทั่วทุกมุมโลกเข้าไว้ด้วยกัน โครงการนี้จะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่สำคัญที่ทำให้เราต่อยอดการเป็นศูนย์กลางอาหารของภูมิภาคตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ซึ่งจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ การสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านอาหาร ตลอดจนเพิ่มโอกาสทางการค้าของไทยทั้งในตลาดต่างประเทศ และในตลาดในประเทศ นับเป็นโอกาสดีที่ เอ ดับเบิลยู ซี ได้ร่วมกับพันธมิตรส่งเสริมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมอาหารที่ประกอบด้วย World Food Wholesale Hub และ International Pavilion ตลอดจน Food Lounge ที่รวบรวมร้านอาหารอร่อยไว้ให้ผู้บริโภค รวมทั้งรองรับกิจกรรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านอาหารต่างๆที่จะจัดขึ้นในอนาคต นอกจากการเป็นศูนย์กลางอาหารแล้ว ผมหวังว่าโครงการ Phenix จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ เสริมกำลังให้ไทยเป็น Tourism Hub อีกด้วย สร้างความประทับใจให้แก่ผู้บริโภคทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวนานาชาติ เป็นอีกหนึ่งพลังของซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารที่รัฐบาลมุ่งส่งเสริมให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ Must Eat ใน Five Must Do in Thailand ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่าโครงการ Phenix จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนทำให้ครัวไทยสู่ครัวโลกเป็นฮับด้านอาหารของโลกอย่างแท้จริง ผมขอแสดงความยินดีกับ เอ ดับเบิลยู ซี กับก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนโครงการ Phenix และมีส่วนร่วมในการผลักดันอุตสาหกรรมอาหารของไทยให้เป็นหมุดหมายด้านอาหารและไลฟ์สไตล์ชั้นนำของโลกต่อไป ผมขอเปิดโครงการ Phenix จุดหมายปลายทางด้านอาหารระดับโลกครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านให้เกียรติอยู่บนเวทีก่อน เพื่อร่วมทำพิธีเปิดค่ะ One เรียนเชิญค่ะ A big round of applause, please, ladies and gentlemen. และนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Phenix แหล่งรวมสุดยอดความอร่อยย่านประตูน้ำแห่งนี้ค่ะ